ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับผมบอสนะครับจากช่อง Boss-T นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสรุปกำไรของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ตลาดก็ยังเป็น sideway อยู่นะครับในใน time frame ใหญ่ในภาพใหญ่นะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็จะมีการย่อลงมา ซึ่งตอนนี้ก็ก็กำลัง sideway อยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับว่าเมื่อวานกำไรเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ไม้ไหนที่ยังติดอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดิมนะครับ เดิมมีไม้ที่ติดอยู่นะครับ ก็จะมีติดอยู่ สอง ไม้นะครับ มี เอ ดี เอ ไม้หนึ่งแล้วก็ Polkadot ไม้หนึ่งนะครับ เอ ดี เอ กับ Polkadot นี่ผมไม่ได้ห่วงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าโปรเจกต์อะไรเขา success ขึ้นมาก็ก็น่าจะเก็บกำไรจากทุกไม้ได้หมดอยู่แล้วนะครับ วันเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็มีไม้ที่เข้าไปทั้งหมด เก้า ไม้ด้วยกันนะครับ ซึ่ง เก้า ไม้นี้ก็ติดอยู่ถึง ห้า ไม้นะครับ ติดอยู่ถึง ห้า ไม้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ไม้ทั้งหมดที่ติดอยู่ก็ติดอยู่ เจ็ด ไม้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไม่ปิดบังกันอยู่แล้วนะครับ เมื่อวานนี้มีเอ่อ บี เอ็น บี นะครับ สัญญาณอัพเมื่อตอนเอ่อสี่ทุ่มนะครับ สี่ทุ่ม รอปิดแท่งนี้เข้าตอนสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับ ก็ยังออกไม่ได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นเอ่อ เอ ดี เอ นะครับ เอ ดี เอ Cardano นะครับ Cardano นี้มีสัญญาณขึ้นมาตอนน่าจะประมาณบ่ายสองนะครับ มี Overvolt ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยังออกไม่ได้นะครับ แล้วก็ตอนประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ ก็ได้เข้าอีกหนึ่งไม้นะครับ ตอนหกโมงนะครับ รอปิดแท่งเขียวแท่งนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าออกได้หรือยังนะ เดี๋ยว เพราะว่าไม้ผมค่อนข้างเยอะครับ ก็เลยยังงงๆอยู่ว่าตรงไหนออกได้แล้วหรือยัง อ๋อ ตรงนี้ออกได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ออกได้แล้วนะครับ ตอน โอเค ไม้ที่สามออกไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นสัญญาณ สัญญาณนี้นะครับ over ตัวนี้นะครับ สัญญาณ over ตอนสี่ทุ่ม เป็น up over ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ไล่มาจากตรงนี้เลยนะครับ up over ตรงนี้ก็ออกได้เรียบร้อยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ก็เป็นตอนอ๋อหมดแล้วนะครับ หมดวันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสรุปของพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็น Polkadot นะครับ Polkadot เมื่อวานนี้เข้าไปสามไม้นะครับ เริ่มตอนไม้แรกก็คือตอนห้าโมงครึ่งนะครับ ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นเข้าแล้วก็ออกได้เรียบร้อยนะครับ แต่ไม้ที่สองนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้พอเราปิดตรงนี้ก็เกือบออกได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังออกไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นตอนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ตรงนี้ อ่า เข้าตอน อ๋อ ตรงนี้ออกได้แล้วนะครับ ตรงนี้ออกได้แล้ว สี่ทุ่มนะครับ สี่สิบห้า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ ตรงนี้ผมก็พอสัญญาณขึ้นรอปิดแท่งเขียวเข้าตรงนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ออกได้นะครับ ปรับแล้วก็จะมีติดอยู่ก็คือไม้ตรง อ่า สี่ทุ่มนะครับ ที่เข้า คือปิดแท่งนี้มัน มันเขียวก็เลยเข้าไปไม้หนึ่งนะครับ ก็ติดอยู่นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ จะเป็น Solana นะครับ Solana นี่เข้าไปสองไม้นะครับ ก็คือตอน ห้าโมงสี่สิบห้า นะครับ ก็คือเรารอสัญญาณเนี่ยครับ up กับ over ขึ้นพร้อมกันนะครับ แล้วก็รอให้ไปปิดแท่งเขียวเข้าตรงนี้นะครับ ก็เกือบออกได้แล้ว อีกนิดเดียวนะครับ ก็ออกไม่ได้ร่วงมาซะก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เก็บเอาไว้นะฮะ ต่อไปก็ประมาณ สี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับ ก็มาเข้าตรงนี้ก็ยังออกไม่ได้นะครับ แต่คิดว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้น่าจะออกได้เร็วๆนี้นะครับ อ่า สรุปตอนนี้นะครับ ไม้ที่เราเข้าไปทั้งหมดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ เราเข้าไปทั้งหมด แปดสิบ ไม้นะครับ ตอนนี้ติดอยู่ เจ็ด ไม้นะครับ ก็เท่ากับเรามีกำไรอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ไม้นะครับ จริงๆ ถ้าทุกคนสังเกตดูนะครับ ผมจะมีการแบ่งไม้ที่ค่อนข้างเยอะ จะไม่มีการ all in หรือว่าเทเข้าไปเยอะ เพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ มันมีการไซด์เวย์อยู่ต่างๆเนี่ยกว่าที่จะเก็บกำไรอาจจะใช้เวลานะครับ ทำให้เราพลาดโอกาสใน ในไม้ใหม่ๆได้นะครับ ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนนะครับลองประเมินแล้วก็จากที่ดูวิดีโอที่ผมทำให้ทุกวันเนี่ย ทุกคนก็จะรู้เลยว่าเออมันมีการรอนะ บางไม้มันไม่ได้ออกได้ทันทีนะครับ ไม่ได้ใช้เวลาแค่วันเดียวอะไรเงี้ยครับ อาจจะใช้เวลาข้ามวันไป สองสาม วันหรือเป็นอาทิตย์ก็ ก็มีมาแล้วนะครับ ดังนั้นก็เป็นข้อมูลให้ทุกคนทำความเข้าใจกันไว้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูตลาดนะครับของ Bitcoin นะครับ Bitcoin เนี่ยที่ time frame เอ่อ day แล้วกันนะครับ พาไปดูที่ time frame day นะครับ ตอนนี้ที่ time frame day เองเนี่ยก็เบื้องต้นที่ดูนะครับ ก็เป็น เป็น sideway อยู่เนี่ยครับ เป็น sideway อยู่บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ sideway มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ซึ่งตอนนี้ถ้าดูจาก อาร์ เอส ไอ ทางด้านล่างเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันก็จะอยู่ในตำแหน่งที่กำลังป้วนเปี้ยนนะครับ อ่า อยู่ อยู่จุดที่ต่ำสุดของ อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame Day แล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีการสวิงขึ้น เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ทะลุในทันทีนะครับ ถ้า worst case จริงๆ ถ้ามันจะลงจริงๆนะ แต่นี่คือการไต่เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย สีขาวนี่อยู่นะครับ ดังนั้นก็อาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจเข้ามา ติดตามกลุ่มของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ Open Chat ไว้ทางด้านล่างนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปร่วมกลุ่มกันได้นะครับ แล้วก็ใครที่ อยากที่จะ เข้ามาเทรดสั้นทำกำไรนะครับ ในกลุ่มของเราก็รอติดตามข่าวนะครับ ในช่วงสิ้นเดือนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ น่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็พบกันนะครับทุกคนพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ